สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้าเอ้ยไม่ใช่สิ เราจะไปปล่อยรถที่พนัสนิคมนะคะ ที่เกาะจันทร์นะคะคันนี้เลยนะคะลูกค้านัดรับวันที่ 12 นะคะเซ็นผ่านมานานแล้วแต่ลูกค้าบอกได้เริ่มที่ 12 นะคะวันนี้นะคะเราก็จะนำรถคันนี้นะคะ ไปส่งมอบให้กับคุณแม่วิไลรักษ์นะคะ รอรับรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย พอ
เร็วเร็วเร็วเรา
โอ้ยลูกค้า เอาไงอะ
กับที่เต็นท์โอเคค่ะ
ดีค่ะ
ดีเนาะแม่เห็นรถแล้วชอบไหมคะ
จ้ะ ชอบจ้ะ
อนุมัติง่ายเนาะ
จ้า
สำหรับใครที่สนใจรถนะคะ มาที่เต็นท์โอเคค่ะสาขาพันทองได้นะคะ หรือว่าติดต่อที่เซลล์หยกได้นะคะ
จ้า
โอเคค่ะ